ปปช.ประจำจังหวัดเพชรบูรณ์ผนึกกำลังชมรม STRONG เฝ้าระวังการสอบคัดเลือกครูผู้ช่วยสพม.เพชรบูรณ์ เมื่อวันที่ สี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สำนักงานปปช.ประจำจังหวัดเพชรบูรณ์ โดยนางสาวนุจรินทร์อินประถม ผู้อำนวยการมอบหมาย เจ้าหน้าที่กลุ่มงานป้องกันการทุจริต ลงพื้นที่ร่วมกับชมรม STRONG จิตพอเพียงต้านทุจริตจังหวัดเพชรบูรณ์ โดยผู้แทนชมรมนายธนพลหมื่นศรีชัย ผู้ช่วยเลขานุการชมรมประธานสภาเด็กและเยาวชนจังหวัดเพชรบูรณ์เฝ้าระวังและสังเกตการกรณีการสอบคัดเลือกบุคคล เพื่อบรรจุและแต่งตั้งเข้ารับราชการเป็นข้าราชการครูและบุคลากร ทางการศึกษาตำแหน่งครูผู้ช่วยกรณีที่มีความจำเป็นหรือมีเหตุพิเศษสังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาพรตำลั่นบ้านโต อำเภอเมืองเพชรบูรณ์ จังหวัดเพชรบูรณ์ ทั้งนี้เพื่อเป็นการป้องปรามและเฝ้าระวังการกระทำที่อาจส่อไปในทางทุจริต ในการคัดเลือกดังกล่าวส่งเสริมให้หน่วยงานภาครัฐ และเจ้าหน้าที่ของรัฐปฏิบัติราชการภายใต้หลักธรรมาภิบาลโปร่งใสตรวจสอบได้รวมทั้งส่งเสริมการมีส่วนร่วมจากภาคประชาชนในการตรวจสอบการดำเนินงานของหน่วยงานภาครัฐข้อมูลข่าวสำนักงานปปช.ประจำจังหวัดเพชรบูรณ์ ทวัฒน์ศรีทับทิมหัวหน้าศูนย์ข่าวสื่อรัฐทีวีจังหวัดเพชรบูรณ์ รายงาน